สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิไชย ปี พ.ศ. 2515 รุ่นสร้างอาคารรุจิรวงศ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ องค์พระจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ปกติแล้วนะคะ อย่างอิ่มเป็นเด็กมช.อิ่มก็จะรู้จัก รุจิรวงศ์ก็คือเป็นสระว่ายน้ำในปัจจุบันนะคะ ท่านใดที่ได้ไปว่ายน้ำในมช.ก็จะหรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีสระน้ำที่ชื่อสระรุจิรวงศ์นะคะ แต่ส่วนของอาคารนี่อิ่มก็ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างอาคารที่ 5 อุปถัมภ์เนี่ยอยู่ตรงส่วนไหน แล้วก็ค้นข้อมูลไม่เจอ แต่ว่าตระกูลรุจิรวงศ์เนี่ยก็มีท่านหนึ่งซึ่งท่านก็มีอิ่มไม่แน่ใจนะคะจำชื่อท่านเต็มไม่ได้ท่านเป็นตำรวจเนาะ ก็เป็นอธิการบดีเก่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าท่านใดที่สนใจจะใช้ครูบาศรีวิไชยนะคะ เอาไว้เพื่อคุ้มครองหรือว่าโดยความเชื่อไว้ปกป้องคุ้มภัยก็ สามารถที่จะ ดูคลิปนี้แล้วก็ทักมาได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเด็กมช.ด้วยก็ทักมาได้เลยนะคะ องค์นี้ก็สร้างแต่ปี พ.ศ. 2515 ก็ถือว่าเป็นองค์พระที่เก่าพอสมควรมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ